Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Forest Spirit Farm and Fight นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนวอ่าคล้ายๆกับตัวเกม Stardew Valley นะท่านผู้ชมนะเออก็เป็นแนวแบบว่าผจญภัยทำฟาร์มอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะบนมือถือนะครับ ตอนนี้เปิดให้เล่นในส่วนของ iOS แล้วก็เออเออเปิดเปิดในส่วนของ Android ก่อนนะฮะ iOS ยังไม่มานะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะครับมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับเกมนี้ไม่มีภาษาไทยนะบอกก่อน มาเลยจับมาเลยจ้า ติงนำมาติง baby อ้าว เอาละมาแล้วคนดู Come on boy I am so dry easy yeah โอเค อ๋อ นี่มาแล้วตรงนี้นะครับ เรากำลังเดินอยู่ โอเค ตอกแตกตอกแตกอยู่ตรงนี้ มันให้เราทำอะไรคนดู อ๋อกด A เหรอ หรือกด กดอะไร กด X เหรอ อ๋อ กด X เป็นนั่ง โอเค นี่มันให้ทำอะไร กด X มันกด X ตรงประตูหรือเปล่า I'm so kind of อ๋อนี่แต่งตัวนะท่านผู้ชมนะ โอเค เสื้อผ้า ตั้งชื่อก่อนเลย Big Coke Good boy Confirm First character select เลือกผู้ชายแล้วกันคนดู อ่าชุดใส่เข้าไปกางเกงใส่เข้าไป เอ้ยมันต้องมันต้องเสื้อเหลืองคนดูทรงพระเจริญสักหน่อย ใส่รองเท้าด้วยนะครับคนดูนะ รองเท้าก็ต้องเหลือง <laughs> เอ้ยไม่ไม่ใช่สีเหลืองไม่มีแรงเดินครับคนดูไป let's go จุ๊บออกมาแล้ว อ่าเกมผมไม่ได้กดเปิดเสียงนะมันติดลิขสิทธิ์นะครับท่านผู้ชม <laughs> มันมีเสียงเพลงไงผมกดปิดมัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
ไม่ได้นะครับ ไปเลยฮาฟนี่เดินไปไหนเอ่ยโอ้โหนี่ออฟฟิศอะไรวะเนี่ยเต็มเลย Work today น่าจะเป็นทำงานนะตรงนี้ โอเคนี่อันนี้น่าจะเกินก่อนนะครับ ก่อนที่นั่น อันนี้สิบสอง noon นี่ตอนเที่ยงนะครับ Very good เอาอ่ะคนดู I'm so tired up on shine up shine shine up shine shine up It's gonna go home gonna go home ไหนมันให้เราทำอะไรกด B เหรอโอเคออกมาจากตรงนี้แล้วไปตรงไหนต่อ Work day เหรอ ไหนไม่ให้เราทำอะไร เดินขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับคนดูนะไม่รู้ว่ามีอะไร เดินสำรวจนะวันนี้เป็นห้องนะแสดงว่าเมื่อกี้ที่เราทำงานนี้น่าจะเป็นออฟฟิศอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชม โอเคอ๋อ dash ตรงนี้ได้ด้วย ปึ๊บอืม เอาว่าอย่างตรึง ไหน คุยกับนี่หรือเปล่า คุยกับนกนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยเจ้านายมา บ้าเอ้ยฉันอู้งานนี่วะอื้อโดนด่า อันนี้เรากดดูของได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับคนดูเออแต่เสียงมันได้แค่นี้ว่ะคนดู วันหน้าเราเดินไปแล้วจะกระเดินไปไหนดู โอเค ปึ๊บ นั่งต่อทำงานยังไงต่อ คุยกับนกหรือเปล่าไม่ได้คนดูคุยไปแล้วโอเคอาจจะต้องอ่าเดินขึ้นไปตามหัวหน้าหรือเปล่าเมื่อกี้นี้หัวหน้าน่าจะเรียกเรานะท่านผู้ชมนะ สวัสดีครับพี่ มีคนแถวนี้เต็มเลยว่ะเฮ้ย โอเคเข้ามาในห้องนี้ครับ แอดเอาละคนดูไปต่อทีนี้เดินไปไหนโอเคคุยคุยก่อนนะครับท่านผู้ชมนะอ่า เอลคูเลสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่าตรงนี้แล้วกันคนดูคุยไปก่อนคุยไปก่อนไม่รู้อ่ะคืออะไรอ่ะคุยไปก่อนตอนนี้ โอเค ว่าด่าเฮก มันคืออะไรอ่ะอันเนี้ย My job โอเค ว่าด่า นี่น่าจะเป็นแบบว่ามันน่าจะบอกเราเฉยๆนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงนะท่านผู้ชมนะ เย่มาแล้วโอ้ได้ออกมาแล้วนะครับคนดูอยู่ๆเราก็โผล่มาที่นี่นะครับ ว่าแต่ฮีไปเลยดิเราทำอะไรนี้เก็บอาวุธมา นี่คืออะไรอ่ะอุ้ยดาบ ไม่ใช่ดาบน่าจะเป็นไม้สิ คริสมันให้เราทำอะไรเดี๋ยวสำรวจก่อนนะครับตอนนี้ น่าจะให้เราอ๋อให้เราสร้างบ้านตั้งบ้านแน่ๆเลยนะท่านผู้ชมนะตรงนี้ อ่า easy สร้างก่อนแล้วกันตรงนี้เดี๋ยวลงบ้านก่อนครับบูเอาเอาเดี๋ยวกด E แน่ๆเลยลงบ้านโอเคแล้วก็ เอ่อแคมป์ไฟแล้วก็อันนี้คืออะไรนี้ ปึ๊บวางตรงนี้แล้วกันคนดูใกล้ๆบ้านบูนี่คืออะไรอ๋อที่นอน อ้าวแล้วกูไม่วางในบ้านมา <laughs> What the heck เอ้า ไม่วางในบ้านวะคนดูแป๊บนึงนะ โอเค กด X คืออะไรอ่ะอ๋อเอาไม้ใส่ตรงนี้ก็ dash คืออะไรอ่ะโอเค อ๋อได้ที่นอนนี่คือนอนนะครับท่านผู้ชมนะนอน with sleep นี่บวก โอเคเอาตรงนี้เมื่อกี้นี้มันให้เราดู what ad แต่เราไม่ดู ad นะจ๊ะ อ่าตื่นมาแล้วทำไมกูไม่นอนในบ้านวะกูงง โอเคเราต้องไปหาปลามาสินะ ปลาเราจะเอามายังไงนี่ฮึ เราจะตกยังไงนี่ทีนี้ นี่มันมีปลาอยู่ในบ่อนะครับแล้วต้นไม้เราจะเอายังไง เนี่ย กด E กด X แล้วมันไม่ได้อะคนดูอ่ะเดี๋ยวลองเดินเดินสำรวจดูก่อนนะครับ Come on boy Come on boy ไม่รู้นะครับว่ามีอะไรตรงนี้นะเปล่า โอเคเราอาจจะต้องคราฟของหรือเปล่าคนดูในกดเรียนรู้ก่อนอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงนะครับเมื่อกี้นี้กดมุมบนขวาแล้วก็มาดูนะฮะอันนี้ combat โอเคของ mining เราต้องหาไม้ก่อนนะอย่างแรกแต่ว่าเราจะหายังไงเราจะกดตีของอะไรยังไง อ่ะลองเดินดูก่อน สำรวจดูก่อนนะครับแถวนี้ว่ามีอะไรหรือเปล่า เฮ้ยโอ้โหเจอกับผู้ใหญ่บ้านพอดี โอ้ราชานี่ราชา ราชาปูหรือเปล่า เย้ลงมาที่ตัวเมืองครับคนดูนะอุ๊ยแอดมาแยะเอาล่ะคนดูโอ้โหเอากระทะมาทำไมวะเนี่ย เอาเดินกลับมาทำไมวะโอ้โห ตัวเราอยู่ฝั่งขวาเนี่ยเดี๋ยวเราเดินสำรวจดูก่อนนะครับแถวเมืองแถวนี้ว่ามีอะไรหรือเปล่านะ เยเอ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 เราจะตกปลายังไงวะ มันอาจจะให้เราอ๋อนี่ไงเรามาซื้อของตรงนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนะ โยฮู มาแล้วจ้า ไหนคนขายของนี่ไงเราต้องมาดูนะครับว่าแกตกปลาไงนะคุยกับแกก่อน เย่ พีซสอนฉันจับปลาทีนี่ไงได้มาแล้วโอเคเฮ้ยอะไรอะทำไงทีนี้ ปึ๊บ ดูของก่อนนะครับนี่เบ็ดตกปลาเบ็ดตกปลากด equip ก่อนเลย แบ็กมาครับ เอา อะไรกันครับเนี่ย กดไปแล้วเมื่อกี้นี่ทำไมมันใช้ไม่ได้ อ้าวว่าแต่เฮก แสดงว่าเราอาจจะต้องเดินไปข้างบนหน่อยนะไปตรงที่มีแหล่งปลาฝั่งนู้นหรือเปล่า อ่ะมาลองดูตรงนี้นะฮะ เปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็เราจะลากเอามาใช้งานบู เมนูหนึ่งนะครับ อ้าวเฮ้ยกดไม่ได้ว่าอะไรวะเนี่ยเกมโอ้ คนดู เออโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวเกม Forest Spirit Farm and Fight นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับเออสำหรับวันนี้พี่โคตก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า